สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนะคะ เรื่องเงินคืนภาษี เงินคืนภาษีคืออะไรนะคะ เงินคืนภาษีก็คือเงินภาษีที่เราจ่ายเกินจำนวนที่เราควรจะต้องจ่ายจริง โดยปกติแล้วเงินเดือนที่เราได้จากบริษัทหรือจากนายจ้างนะคะ จะถูกหักภาษีณที่จ่ายไว้ก่อนแล้ว เมื่อสิ้นปีเราก็ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือที่เรียกว่าภงดเก้าสิบ หรือภมดเก้าสิบเอ็ด กับกรมสรรพากรนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรายื่นแบบแสดงรายการภาษีแล้ว กรมสรรพากรก็จะคำนวณภาษีที่เราควรจะต้องจ่ายจริง เปรียบเทียบกับจำนวนภาษีที่เราจ่ายไปก่อนแล้วนะคะ ในกรณีที่เราจ่ายภาษีไปเกินนะคะ ทางกรมสรรพากรจะคืนเงินภาษีส่วนเกินให้กับเรา แต่ในกรณีที่เราจ่ายภาษีไม่ครบ เราก็จะต้องจ่ายภาษีส่วนที่ขาดให้กับทางสรรพากรนะคะ แล้วใครบ้างที่มีสิทธิ์ขอคืนภาษีได้บ้างนะคะ กรณีผู้ที่มีรายได้ทุกคนจะต้องยื่นภาษีกับสรรพากรทุกปี โดยมีเกณฑ์รายได้สุทธิที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไป สำหรับการขอเงินคืนภาษีนั้นนะคะ ผู้มีสิทธิ์ที่จะถูกหักภาษีเกินกว่าที่ต้องจ่ายจริง ซึ่งมักจะเกิดจากการหักภาษีณที่จ่ายล่วงหน้าไว้ก่อน เมื่อถึงเวลายื่นภาษีและคำนวณภาษีทั้งหมดแล้ว ก็จะพบว่าตนเองมีรายได้สุทธิอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ต้องเสียภาษี จึงสามารถที่จะยื่นขอภาษีคืนได้ ซึ่งก็ได้แก่บุคคลที่มีรายได้สุทธิไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปี บุคคลธรรมดาที่มีรายได้สุทธิเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปี แต่ถูกหักภาษีณที่จ่ายไว้มากกว่าจำนวนภาษีที่ควรจ่ายจริง และก็รวมถึงผู้มีเงินได้ที่มีสิทธิ์ได้รับการลดหย่อนต่างๆ อย่างเช่น ค่าลดหย่อนการประกันชีวิต ค่าลดหย่อนการประกันสุขภาพ เป็นต้นค่ะ การขอคืนเงินภาษีปกติแล้วจะได้คืนในกี่วัน เงินคืนภาษีโดยปกติแล้วจะได้รับภายใน สาม เดือน นับตั้งแต่วันที่รับคำร้องขอคืนภาษี กรณีมีเอกสารครบถ้วนนะคะ ซึ่งกรณียื่นผ่านออนไลน์ และไม่มีปัญหาเงินคืนภาษีจะโอนเข้าบัญชี ภายใน สามถึงห้า วันทำการค่ะ กรณียื่นแบบกระดาษจะใช้เวลานานกว่า กรณีเอกสารไม่ครบถ้วนหรือข้อมูลไม่ถูกต้อง ก็จะต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ ส่วนในกรณีที่ยื่นขอคืนภาษีไปแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปตรวจสอบที่สำนักงานสรรพากรนะคะ เราสามารถที่จะตรวจสอบสถานะการขอคืนภาษีได้ที่เว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันของกรมสรรพากรได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับผู้ที่ยื่นขอคืนภาษีแล้วนะคะ จะสามารถรับเงินผ่านช่องทางไหนได้บ้างนะคะ ช่องทางแรกนะคะก็คือผ่านระบบพร้อมเพย์นะคะ ซึ่งก็สะดวกและรวดเร็วนะคะ จะได้รับเงินคืนภายใน สามถึงห้า วันนะคะ แต่ก็ต้องตรวจสอบว่าเราได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วหรือไม่นะคะ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ระบบ อาร์ ดี Smart Tax นะคะ หรือยื่นแบบฟอร์มภงด เก้าสิบ หรือ เก้าสิบเอ็ด ผ่านเว็บไซต์กรมสรรพากรนะคะ แล้วเลือกรับเงินคืนผ่านพร้อมเพย์ค่ะ สำหรับช่องทางที่สองในการรับเงินคืนในกรณีขอคืนภาษีนะคะ ก็คือการผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารธกสนะคะ ก็คือเราต้องกรอกข้อมูลบัญชีธนาคารกรุงไทย หรือธนาคารธกสในแบบภงดเก้าสิบ หรือ เก้าสิบเอ็ด นะคะ แล้วทำการยื่นแบบฟอร์มภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง หลังจากนั้นก็รอเงินคืนภายใน สิบห้า วันทำการค่ะ และช่องทางที่สามนะคะ กรณีที่ไม่ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์นะคะ ทางสรรพากรจะส่งหนังสือแจ้งคืนเงินภาษีนะคะ พร้อมเช็คไปยังที่อยู่ที่แจ้งไว้ พอได้แล้วก็ให้นำเช็คไปขึ้นเงินที่ธนาคารกรุงไทย หรือธนาคารธกสภายในหนึ่งปี นับจากวันที่ออกเช็คนะคะ